บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะนี้ทำให้หลายคนต้องใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน หรืออยู่แต่ในพื้นที่ของจังหวัดตัวเองตามมาตรการและข้อกำหนดของแต่ละจังหวัด หลายคนไม่กล้าเดินทางข้ามจังหวัดทั้งที่ขณะนี้เป็นช่วงฤดูกาลผลไม้หลายชนิดออกสู่ท้องตลาด โดยปกติแล้วหลายจังหวัดจะมีเทศกาลผลไม้ประจำปี ประจำถิ่นโดยเฉพาะทุเรียน เงาะ มังคุด แต่ด้วยวิกฤตโควิดทำให้หลายคนที่อยากกินอยากเที่ยว ไม่กล้าเดินทางข้ามจังหวัด ที่จังหวัดลพบุรีเจ้าของตลาดได้ใช้วิกฤตในครั้งนี้ ปรับตัวสู้โควิด โดยเปิดขายบุฟเฟ่ทุเรียน และผลไม้หลากหลายชนิด ซัดกันแบบไม่อั้น 90 นาทีเต็ม เอาใจสาวกนักกินทุเรียนถึงที่ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปไกลไปที่สวน เพราะเขายกสวนผลไม้มาไว้ถึงที่ ผู้สื่อข่าวท็อปนิวส์ได้เดินทางไปที่ตลาด Z1 ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อสอบถามถึงแนวคิดของเจ้าของตลาดที่ปรับตัวสู้โควิดในครั้งนี้ โดยให้ข้อมูลว่าหลังจากที่ทางคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดลพบุรี ได้ผ่อนปรนให้ร้านค้าร้านอาหารสามารถให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหารภายในร้านได้ โดยมีการเว้นระยะห่างและงดการจำหน่ายสุราจึงเกิดแนวคิดที่จะเรียกลูกค้าให้กลับมาใช้บริการในตลาด เพื่อให้ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ สามารถอยู่รอดได้ จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย เปิดเมนูบุฟเฟ่ทุเรียนและผลไม้ต้อนรับและเอาใจสาวกทุเรียน ซัดกันแบบไม่อั้น 90 นาทีเต็มถึงวันละ 6 รอบ เริ่มตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาของทุกวันจัดกันยาวๆไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 2564โดยทางร้านได้นำทุเรียนหมอนทองซึ่งส่งตรงมาจากสวนในพื้นที่จังหวัดระยอง จันทบุรี และปราจีนบุรีมาจัดเป็นเมนูบุฟเฟ่ทุเรียนให้ลูกค้าผู้ชื่นชอบรับประทานทุเรียนได้เลือกรับประทานกันแบบจุใจ กินกันแบบไม่อั้นและสามารถเลือกสั่งได้ว่าอยากรับประทานเนื้อแบบไหน แบบเนื้อแข็งกรอบ แบบกรอบนอกนุ่มใน หรือจะเป็นแบบเนื้อนุ่มนิ่มรสสัมผัสละมุนลิ้น บอกได้ตามใจชอบไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปถึงสวน ในราคาผู้ใหญ่หัวละ 399 บาท เด็กสูงไม่เกิน 120 เซนติเมตร หัวละ 199 บาท ถ้าเป็นเด็กเล็กรับประทานฟรี แต่ละรอบจะจำกัดเพียงรอบละ 20 โต๊ะ เพื่อลดความแออัดของผู้ใช้บริการ และจะมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อในทุกรอบ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคในรอบต่อไป ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นอกจากทุเรียนแล้วทางร้านยังมีเมนูอาหารคาวหวาน และผลไม้อื่นๆให้เลือกรับประทานอีกมากมาย อาทิมังคุด เงาะ แตงโม มะม่วง มะไฟ ละไม สละ ลองกอง ลิ้นจี่ กล้วย แคนตาลูป สับปะรด รวมถึงส้มตำ ขนมจีน ข้าวผัด ไก่ทอด จ้อทอด ยำลูกชิ้น สลัดผลไม้และขนมหวาน โดยลูกค้าหลายคนได้ลองมารับประทานต่างบอกว่าคุ้มสุดคุ้ม ทุเรียนคุณภาพดี และยังสามารถใช้สิทธิ์โครงการของรัฐ ทั้งเราชนะและม.33 ในการชำระเงินได้อีกด้วย
อร่อยอร่อยมากค่ะแล้วมีให้เลือกเยอะ แล้วก็เป็นหมอนทองแบบกรอบนอกนุ่มในหรือแบบนุ่ม หรือจะแบบอะไรนะห่ามห่างมันมีให้หมดเลย
ครับ
ก็รู้สึกคุ้มดีนะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงแบบจังหวัดระยองอะไรอย่างเงี้ยจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ราคาก็ถูกด้วย 399ก็ถือว่าคุ้มอยู่อะค่ะ เพราะว่าถ้าที่อื่นก็ประมาณ500-600อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หวานมันอร่อยมากค่ะ
นี่ทุเรียนหมอนทองอ๋อ
ดูเนื้อเขาสิจันทร์ค่ะ อร่อยมาก
อ่า เป็นไงคะอืม
เป็นไงฮะ
ค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อย
คือเราเลือกสเปคได้ด้วยนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าอันนี้เราเลือกที่จะกรอบนอกนุ่มในเขาก็จัดให้
มีทุกเนื้อให้เลือก
ใช่อร่อยมากค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาด Z1 Night Market นะครับ ผมผู้บริหารตลาด Z1 นะครับ เราเปิดได้มา 3 เดือนนะครับ เจอวิกฤตโควิดนะครับ หลายคนคงเจอปัญหาเดียวกันนะครับ การโรงแรมนะครับ การท่องเที่ยวร้านอาหารเรียกได้ว่าเศรษฐกิจทรุดตัวอย่างหนักนะครับ คนไม่เดินออกมาเที่ยวไม่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ผู้ประกอบการมากกว่า 100 ร้านค้านะครับ ที่อยู่ในตลาดZ1นะครับ หาเช้ากินค่ำเจอ ยอดขายตกลงท่วมๆนะครับ แต่ก็หวังว่าบุฟเฟ่ทุเรียนนะครับ จะสามารถ เปิดโอกาสนะครับ ขยายระยะเวลาชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ เราก็จะมุ่งเน้นนะครับสร้างตลาดให้ปลอดภัยแล้วก็อยู่กับโควิดไปให้ได้ครับ เชิญชวนนะครับ บุฟเฟ่ทุเรียนตลาดZ1นะครับ 399 ครับ สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าเป็นการปรับกลยุทธ์ทางการตลาดสู้กับวิกฤตโควิดได้เป็นอย่างดี เหล่าสาวกทุเรียนเองก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา เพราะไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินเดินทางไกลไปถึงสวน แถมไม่ต้องเสี่ยงกับการระบาดของโรคโควิดอีกด้วย จบข่าว